ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุด ตอนที่หกสิบหก จากพระสุตตันตปิฎกขุตตกนิกาย อปทาน อัตถกถาฉัตตวรรคที่สิบห้า สัปปริวาริยเถราปทานที่สี่ บุพจริยาของพระสัปปริวาริยเถระ ข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบหก พระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้เป็นเชษฐบุรุษของโลก ผู้องอาจกว่านรชน รุ่งเรืองดั่งกองไฟ ปรินิพพานแล้ว เมื่อพระมหาวีระเจ้าปรินิพพานแล้ว ได้มีสถูปอันกว้างใหญ่ ชนทั้งหลายเอาสิ่งของที่จะพึงถวายเข้าไปตั้งไว้ที่สถูป ในห้องพระธาตุอันประเสริฐสุด ในการนั้นเรามีจิตเลื่อมใส มีใจโสมนัส ได้ทำแท่นบูชาไม้จันทร์อันหนึ่ง เหมาะสมแก่พระสถูป ถวายธูปและของหอม ในภพที่เราเกิด คือในอัตภาพเทวดาหรือมนุษย์ เราไม่พบว่าเราเป็นผู้ต่ำทรามเลย นี้เป็นผลแห่งบุพกรรม ในกัปที่หนึ่งพันห้าร้อยแต่ภัทรกัปนี้ เราได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิแปดครั้ง มีพระนามว่าสมัตตะ ทุกพระองค์ มีพลานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้ คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก เราทำให้แจ้งแล้ว เราเผากิเลสทั้งหลายแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า เราทำเสร็จแล้ว ทราบว่าท่านพระสัปปริวาริยเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้แล สัปปริวาริยเถราปทานจบ อรรถกถาสัปปริวาริยเถราปทานที่สี่ อปทานของท่านสัปปริวาริยเถระที่สี่ มีคำเริ่มต้นว่า พระชินเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ในวงเล็บปทุมุตตโร นามาชิโน ดังนี้ แม้พระเถระรูปนี้ก็เป็นผู้มีอธิการอันทำไว้แล้ว ในพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆ สั่งสมบุญทั้งหลาย อันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานไว้ ในหลายชาติ ในการแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าปทุมุตตระ เกิดในเรือนมีตระกูล ถึงความเป็นผู้ใหญ่แล้ว เป็นผู้มีทรัพย์มาก มีโภคสมบัติมาก เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าปทุมุตตระ เสด็จปรินิพพานแล้ว มหาชนเก็บพระบรมธาตุของพระองค์ไว้ สร้างพระเจดีย์ขนาดใหญ่ไว้บูชา ในเวลานั้น อุบาสกคนนี้ได้สร้างเรือนเป็นพระเจดีย์ด้วยแก่นไม้จันทน์ไว้บนพระเจดีย์นั้น แล้วได้ทำการบูชาอย่างใหญ่ยิ่ง ด้วยบุญอันนั้นเอง เขาได้ท่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์ เสวยสมบัติในโลกทั้งสอง ในพุทธบาทการนี้ มาเกิดในเรือนมีตระกูลแห่งหนึ่ง เจริญวัยแล้ว สร้างแต่กุศลกรรม ต่อมาได้บวชในพระศาสนา ด้วยความศรัทธา ไม่นานนักก็ได้เป็นพระอรหันต์ ในกาลต่อมา ท่านได้ระลึกถึงบุพกรรมของท่าน เกิดความโสมนัส เมื่อจะประกาศอัปปทานที่ประพฤติมาในกาลก่อน จึงกล่าวคำว่า พระชินเจ้า พระนามว่าปทุมุตตระ ในวงเล็บ ปทุมุตตโร นามาชิโน เป็นต้น บรรดาคำเหล่านั้น คำว่าเราเป็นผู้ต่ำทราม ในวงเล็บ โอมัตตัง ความว่าเราไม่เห็น คือไม่รู้จักความเลวทรามต่ำช้า หรือว่าความเป็นผู้ถึงทุกข์เลย ได้แก่ เราไม่เคยเห็นว่าเราต่ำช้าเลย คำที่เหลือมีความหมายชัดเจนแล้วแล อรรถกถาสัปปริวาริยะเถราปทานที่สี่ จบ อุมมาปุพพิยาเถราปทานที่ห้า บุพจริยาของพระอุมมาปุพพิยาเถระ ข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าสิทธัตถะ อันชาวโลกบูชา ผู้สมควรรับเครื่องบูชา เสด็จปรินิพพานแล้ว ได้มีการฉลองพระมหาสถูป เมื่อการฉลองพระสถูป แห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าสิทธัตถะ ผู้ทรงแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ กำลังดำเนินไปอยู่ เราเอาดอกผักตบไปบูชาที่พระสถูป ในกัปที่เก้าสิบสี่แต่ภัทรกัปนี้ เราบูชาพระสถูปด้วยดอกไม้ใด ด้วยการบูชานั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งการบูชาพระสถูปด้วยดอกไม้ ในกัปที่เก้าแต่ภัทรกัปนี้ ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิแปดสิบห้าครั้งมีพระนามเหมือนกันว่าโสมเทวะมีพรานุภาพมาก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหกเราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระอุมาปุพพิยาเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้แล อุมาปุพพิยาเถราประทานจบ อรรถกถาอุมาปุพพิยาเถราประทานที่ห้าเชิงอัฏบาลีอปทานเป็นอุมาปุพพิยาเถระอปทานของท่านพระอุมาปุพพิยาเถระที่ห้ามีคำเริ่มต้นว่าเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะผู้อันชาวโลกบูชาเสด็จปรินิพพานแล้ว ในวงเล็บนิพพุเตโลกมหิเต ดังนี้แม้พระเถระรูปนี้ก็เป็นผู้มีอธิการอันทำไว้แล้วในพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆสั่งสมบุญทั้งหลายอันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานไว้ในภพนั้นๆในการแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะเกิดในเรือนมีตระกูลแห่งหนึ่งเจริญวัยแล้วครองเรือนอยู่เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้วขณะที่เขากำลังทำการฉลองพระเจดีย์ได้เก็บเอาดอกผักตบสีแก้วมรกตมาบูชา ด้วยบุญอันนั้นเขาได้ท่องเที่ยวไปแต่ในสุคติ ได้เสวยทิพยสมบัติและมนุษยสมบัติในทุกภพที่ไปเกิดส่วนมากเขาจะมีผิวเป็นสีเขียวสมบูรณ์ด้วยชาติเพียบพร้อมด้วยสมบัติในพุทธบาทการนี้เขามาเกิดในเรือนมีตระกูลแห่งหนึ่งซึ่งสมบูรณ์ด้วยสมบัติถึงความเป็นผู้ใหญ่แล้วมีศรัทธาบวชแล้วไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหันต์ ท่านระลึกถึงบุพกรรมของท่านแล้วเกิดความโสมนัสเมื่อจะประกาศอปทานที่ประพฤติมาในกาลก่อนจึงกล่าวคำว่าเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะ ผู้อันชาวโลกบูชาเสด็จปรินิพพานแล้ว ในวงเล็บ นิพพุเตโลกมหิเตเป็นต้น บรรดาคำเหล่านั้นคำว่าผู้อันชาวโลกบูชาในวงเล็บ โลกมหิเต มีวิเคราะห์ว่าชื่อว่าผู้อันชาวโลกบูชาเพราะอันชาวโลกทั้งหลายยกย่องบูชาแล้ว เชื่อมความว่าเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะ ผู้อันชาวโลกบูชาแล้วพระองค์นั้นเสด็จปรินิพพานแล้วข้อว่าผู้สมควรรับเครื่องบูชาในวงเล็บอาหุตีนังปฏิฆเห มีวิเคราะห์ว่าเครื่องบูชาและสักการะเรียกว่าเครื่องบูชาชื่อว่าผู้สมควรรับเครื่องบูชาเพราะสมควรเพื่อจะรับเครื่องบูชาและสักการะทั้งหลายเหล่านั้นศัพท์นี้เป็นอรุตตสมาสความว่าเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ควรเพื่อจะรับเครื่องบูชาและสักการะพระองค์นั้นเสด็จปรินิพพานแล้วคำว่าดอกผักตบในวงเล็บอุมาปุปผังมีวิเคราะห์ว่าชื่อว่าดอกผักตบ ในวงเล็บอุมาปุปผะเพราะเบ่งบานเปล่งปลั่งด้วยเปล่งสีเขียวขึ้นข้างบนความว่าเราได้เก็บเอาดอกผักตบนั้นมาทำการบูชาที่พระเจดีย์คำที่เหลือมีความหมายง่ายทั้งนั้นแล อรรถกถาอุมาปุพพิยเถราปทานที่ห้าจบ อนุโลมะทายกเถราปทานที่หก บุพจริยาของพระอนุโลมะทายกเถระข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เราได้ทำแท่นบูชาที่โพธิพฤกษ์แห่งพระมุนีทรงพระนามว่าอโนมัทสี เราใส่ก้อนปูนขาวแล้วใช้มือแต่งให้เรียบพระศาสดาพระนามว่าอโนมัทสีผู้สูงสุดกว่านรชนทอดพระเนตรเห็นกุศลกรรมที่เราทำแล้วนั้นประทับอยู่ในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ได้ตรัสพระคาถานี้ว่า ด้วยกรรมคือการฉาบทาปูนขาวนี้และด้วยการตั้งเจตนาไว้ผู้นี้จะได้เสวยสมบัติแล้วจักทำที่สุดทุกข์ได้ เราเป็นผู้มีสีหน้าผ่องใส มีอารมณ์แน่วแน่มีจิตมั่นคง ดำรงกายนี้อันมีในภพสุดท้ายอยู่ในพระศาสนาแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในกัปที่หนึ่งร้อยแต่ภัทรกัปนี้ เราได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิมีพระนามว่าสัมปัสสนะบริบูรณ์ไม่บกพร่องมีพลานุภาพมากเชิงอรรถฉบับพม่าและฉบับภาษาอังกฤษเป็นสัมภัคคณะ คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหก เราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระอนุโลมทายกเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้อนุโลมทายกเถราปทานจบ อรรถกถาอนุโลมทายกเถราปทานที่หก อปทานของท่านพระอนุโลมทายกเถระที่หก มีคำเริ่มต้นว่า เราได้ทำแท่นบูชาที่โพธิพฤกษ์แห่งพระมุนีพระนามว่าอโนมัทสีในวงเล็บอโนมัทสีมุนิโน เชิงอรรถบาลีอปทานเป็นอโนมัทสิสะมุนิโน ดังนี้ แม้พระเถระรูปนี้ก็เป็นผู้มีอธิการอันทำไว้แล้วในพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆสั่งสมบุญทั้งหลายอันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานไว้ในภพนั้นๆในการแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าอโนมัทสีเกิดในเรือนมีตระกูลแห่งหนึ่งเป็นผู้มีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากได้ให้ช่างทำแท่นบูชาวงกลมที่ต้นโพ ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นและให้ฉาบทาด้วยปูนขาวแล้วให้เกลี่ยทรายทำให้มีแสงแวววับยังกับวิมานเงิน ด้วยบุญกรรมนั้นเขาได้ประสบแต่ความสุขในทุกภพที่ไปเกิด ได้เสวยความสุขในวิมานเงินเรือนเงินและปราสาทเงินจำนวนมาก ในพุทธุบาทการนี้มาเกิดในเรือนมีตระกูลแห่งหนึ่งถึงความเป็นผู้ใหญ่แล้วเลื่อมใสในพระศาสดาบวชแล้วเจริญวิปัสสนาไม่นานนักก็ได้เป็นพระอรหันต์ในการต่อมาท่านระลึกถึงบุพเพนิวาสานุสติญาณตามลำดับว่า เราได้ถึงคุณวิเศษนี้ได้เพราะทำกุศลอะไรไว้หนอได้ทราบกุศลที่ท่านทำไว้ในการก่อนเกิดความโสมนัสเมื่อจะประกาศอปทานที่ประพฤติมาในการก่อน จึงกล่าวคำว่า เราได้ทำแท่นบูชาที่โพธิพฤกษ์แห่งพระมุนีทรงพระนามว่าอโนมัทสีในวงเล็บอโนมัทสีมุนิโนเป็นต้น ในบทนั้นมีอรรถวิเคราะห์ว่าพระรูปไม่ต่ำทรามไม่ลามกคือพระสรีระที่น่าดูน่าชมมีแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นทรงพระนามว่าอโนมัทสี อธิบายว่าพระองค์เป็นผู้น่าดูงดงามเพราะมีพระสรีระประกอบด้วยพระมหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการพระอนุพยัญชนะแปดสิบประการและมีพระรัศมีแผ่ออกข้างละหนึ่งวา รุ่งเรืองส่องสว่างไสวคอว่าใส่ก้อนปูนขาวในวงเล็บสุทายะปินดังทัตวานะ ความว่าให้ช่างทำรั้ววงกลมที่เรือนต้นโพแล้วทำการฉาบทาปูนขาวที่เรือนต้นโพทั้งสิ้นข้อว่าใช้มือแต่งให้เรียบ ในวงเล็บปานิกัมมังอากาสหังความว่าเราทำแท่นไม้รูปมือด้วยไม้แท่นแล้วใช้มือเหล่านั้นขัดเวทีให้เกลี้ยงคำที่เหลือมีความหมายเข้าใจง่ายอยู่แล้วอรรถกถาอนุโลมทายกเถราประธานที่หก จบ ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่สถานที่ประสูติการของพระโพธิสัตว์ผู้ประเสริฐทุกๆพระองค์ที่มีแล้วในอดีตในอนาคตและปัจจุบัน ขอนอบน้อมแด่สถานที่ตรัสรู้ณโพธิมนต์อันเป็นที่ชนะมารทั้งห้าขอนอบน้อมแด่สถานที่ที่พระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาในที่ทั้งปวงในโลกสาม อันเป็นปัจจัยให้ผู้มีบุญทั้งหลายได้ตรัสรู้ตามและได้ถึงสรณคม ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่สถานที่ที่พระองค์เข้าถึงอนุปาทาปรินิพพาน อันเป็นที่สิ้นสุดพุทธกิจ ขอนอบน้อมแด่พระสรีรคุณอันประกอบด้วยพระบรมสารีริกธาตุเป็นต้นที่แผ่ไปในกามโลกรูปโลกเพื่อเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ให้พ้นภัย ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อด้วยเสียงกล่าวด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมอันเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ